งาน
ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้
ยังอยู่เลยนะ
มาทานข้าวด้วยข้าวเย็นด้วยกันนะครับเอฟ
นะครับพี่น้องก็ได้เวลามาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
ซี
ปะทูอินเสิร์ตหน่อยอินเสิร์ตหน่อยปะทูพี่น้องพี่น้องมือดีปาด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 
มาเด้อเอฟ ซีมาทานข้าว
พี่น้อง
อ๋อน้องไปอีเสือวางเขา
วันนี้ก็ มี
ครับ เอฟ ซี ท่านที่เคารพรักนะ
มีเกียรติอย่างยิ่งนะฮะก็มีช่องยูทูบ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะกินข้าวเที่ยงเอ้ยไม่ใช่ข้าวเช้า
ช่องดังนะฮะเอฟ ซี มาทานข้าวกับพวกเราเนาะ
อ่าข้าวเย็น ป๊าดกับข้าว
นี่ครับ
บ่าวสวัสดีครับ
จะสังเกตนะพวกเราจะใส่แต่เสื้อแข้นยาวนะฮะ
โอ
เพราะ
เอฟ ซี
วันนี้ได้รับเกียรติ
ว่าเมื่อวานร้อนวันนี้หนาว
โอ้ลุงนี้ก็
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่
ไม่ใส่นะฮะ
เดี๋ยวมันเลอะ
วันนี้ได้รับเกียรติครับเชิญกินข้าวทำโบ
อืม
โทรหาพี่เอกกี้หรอวะ
ไม่ได้โทรเลย
แบบนี้ต้องขอ
อ๋อคอยบอ
เออ
เบอร์พี่ไทโซ่
กว่า
เดี๋ยวกินก็พูด
กับพี่เอกไว้แล้วล่ะ
คอยบอกว่าโทรตามเขากินข้าวด้วย
เดี๋ยว
นะ
กัน
เออเราต้องเอาเบอร์กันไปแล้ว
ใช่แล้ว ผมไม่โทรผมกินมากินแล้วมีนะ
มาครับเอฟ ซี
ไม่งั้นก็ไป ทำอยู่ที่
บ้านเรา พี่เอกกี้
ไม่ได้
เหรอ
เรื่องอะไร
เอาอย่างนี้ให้พี่เอกกี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้
เนาะอย่าบ้านเนาะ
ใช่
อืม ว่าไปพี่น้อง
ว่าไปนะพี่น้อง
บ้านโซ่ตอนนี้นะครับตอนนี้นะ
มาไม่มา พอละ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อน
อิสระคืออะไร
เอาพี่ไทโซ่
อันนี้
ไม่อีกยาว
แกงหน่อไม้
บ้านโซ่ข้าวเหนียว
ห้องเราย้าย
อืม
นี่คือแกงหน่อไม้ใส่ตีนหมูบอก
จานตักให้แม่นะ
อีข้าวเจ้าข้าวเหนียว
นะครับส่วนอันนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรนี่ กะเพราเหรอกะเพราปลาทูเหรอ
ที่เกิดมาพวกกินอาหารดีนะนี่นะผมที่เกิดมา
โอ้ เอฟ ซีกะเพราปลาทู อันนี้
กับข้าวมั่วกับข้าวมั่ว
เอ่อคะน้าหมูชิ้นหมูกระอ่าหมูหมูสับ อันนี้
โอ้
ปลาแกะ
เล่นจะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
มา แม่
ครับ เอฟ ซี
เราไม่เคยกินบอก
อะไรอ่ะ
ไปไปมือถือ
ผมก็จะได้กินในวันนี้นะครับเอฟ
ยังไม่มือไม่ไม่ไม่มือถือ
ซี
ไปมือถือไป
กะเพราปลาทูนะฮะพี่น้อง
ครับ มีข้าวมีข้าวเลยครับผม
มา
โอ
วันนี้เรามีเกียรติอย่างยิ่งนะที่บ่าวทิโซ่นะ
้
ได้รับอ่าเป็นเกียรตินะ
มาพี่ซี แต่เราเป็นคนนั่งนะดีกว่าไทโซ่เป็นคนยืน
มาครับ
มาไปเลย
แม่ก็ยืน
ไปเลยครับผม
เอาแม่
กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
พ่อมาต่อเก้าอี้มาให้แม่แม่ตอนนั้นน่ะ
ดีใจครับผมดีใจครับ
อืม
โอ้บ่าวทิโซ่ไม่เกรงใจแล้ว
แม่เอาเก้าอี้ดี
ครับผม
ตัวใหญ่เลย
กว่าพ่อมาต่อยน่ะ
มามามาขอเองไง
กินแกงหน่อไม้ก่อนนะ
ใจกับบ่าวทิโซ่เท่าไหร่ เดี๋ยวยับยูขึ้นหน่อย
โอ้สองตัวพ่อบอกแม่เลยแจ๋ว
แก สองหัวงอกอย่างเดียว
ขายกันเข้าไป
ลูกผมบอกผมเนี่ย อายแล้วไม่อายอายแล้วอายทำไม
อายทำไมเนาะคนเยอะแยะ
ขายทำไมคนทั่วโลก
คนเยอะ
ผมเข้าไปตรงนี้มันก็บัง
มาเดี๋ยวยายบ่มามาอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเปิดเจ้าจะไหนกันแล้ว ก็เด็
ครับ
ภาพรวมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ได้อะไรมาฮะว่านะ
มา
มาครับ เอฟ ซี
กินข้าวนี่
ตอนนี้เราจะผัดน้องเข้าชื่อเลย
มื้อค่ำด้วยกันนะครับพี่น้องไม่ใช่หิวข้าวครับ มันหิวข้าวจนสุดท้าย
ทำของเขาก่อนว่าอะไรผม
อันนี้คือเมนูอะไรนี่โอ้
โอ้ยพ่อมันโดนแม่น่ะนะ
เต็มเสื้อแม่มาต่อย
โอ้ยมากับพ่อมาเออ
นี่ปลาราดพริก
อืม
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 ได้อยู่
ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เนาะ เพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยมัน
เห็นไหมก็อร่อยสิ
เอฟ ซี จะไม่เห็นข้าวครับ
เป็นไง น้องพงษ์ เราไปทำงานมาเหนื่อยๆกลับมามีเมนูเด็ดๆดีเนาะ
อืม ดี
อ้าวทำไมไม่เอาไข่ดาวนี่ชอบไข่ดาวให้นี่
อืม
อ้าวเอิดอะเบกแต่ว่าเอิดตาเอิดเอิดจังกว่า
อันนี้เป็นเค้กไม่เกิด เอามามา อืม
พ่อมาเด้อพ่อ
แม่ตักกะเพราให้พ่อหน่อยกะเพราปลาทูนะ
อืม เออเอา
พ่อพ่อมันเคยกิน
บอกไม่เอาหมูไป
เอาใจมั้ง
ไม่เอา
ใครพ่อหน่อย
นี่นะตักให้แล้ว
เอาบังเอาบังบัง บัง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 
เป็นยังไงเชียว
นะน้องยาที่
เออ มาพ่อมาเลย
มากินข้าว
เออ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  เออเออ
เอาอยู่นี่ดีกว่า
ครับ
วันนี้เป็นวันดีกินข้าวอร่อย
ก็
เอาแม่มากินด้วยป่ะ
พ่อแม่กินด้วย
แม่กินด้วยนะเอฟ
แม่ด้วยกัน
ซี
เบจังจุนพาอะไร
นี่กินทำกับข้าวอร่อย
พูดไม่จบก็ไป
นี่
พอแล้วก็ไป
ไปเปิดร้านอาหารดีไหมเรา
อืม อืม
แล้วเอาเวลาไหนไปถ่ายคลิปจ้ะ
อืม
ถ้าคิดร้านอาหาร
บอกพ่อ
อืม
ผักผัก
กินข้าวนะครับพี่น้อง
ผัก
ก็เห็นเห็นตะหลังผมเนาะ
เห็นบอก
ผักจะว่าเก็บมาแหละ
เห็นบอกกับตันบอกเปิดร้าน อาหารเลยอาหารเลย
มาในหมดตัวทางนี้
กะเพราปลาทูสดนะ
อืม
ดัดแปลงเมนูเอาเอง
ผมได้สั่งแล้วผมเนี่ย
แม่ พ่อ
ได้ในรถ
แต่นี่เลยเนาะ
ดอกใจรถนี่
พ่อบอกว่าแต่นี่เลยนะ
เดี๋ยวกันเร็วเลย
พูดออกก่อน พูดออกก่อนทำต่อสู้
หนึ่งประตูตักเลย ประตูปิดใจคน
โอ้พ่อแกะปลาให้แม่ด้วยได้
อ้าววันเดียวเนาะ
สวยไม่เคยแกะให้ได้
เขาความรักเขาจะไม่จืดจาง
อืม
จะดีได้ค่ะ
อืม
นะ
อืม
ไม่แก่ป้อนเลย
ไม่นะครับ
พอแกะพันมาแกะใส่ปากนะแม่เนาะ
ลงลงลงมาป้อนมาพี่จีเร็ว
ผมขอจบคลิปก่อนนะครับ
พูด
ขอจบคลิปเพลงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ